อาจารย์ขาขอคาถาสำหรับคนทำการค้าการขายหน่อยค่ะ ผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้คุณฟังแล้วกันนะรุ่นพี่คนนี้เนี่ย ในอดีตแกเคยเป็นยาจกเข็ญใจก็คือเป็นคนจนแกเล่าให้ฟังว่าชีวิตแกเนี่ยต้องกินน้ำพริก ทั้งสามมื้อ ทุกคนครับทำงาน ไปเข้าไปทำงานเป็นกรรมกรแบกหาม นะเคยตกทุกข์ เคยลำบากขนาดที่ว่าคิดอยากจะปล้นธนาคาร นะแต่เนื่องจากว่า ใจมันไม่ถึงพอก็คือ โชคดีแกยังมีพระคุ้มครองความดีในตัวแกเนี่ยมันยังมีอยู่ เลยทำให้แกเนี่ย ไม่ได้ปล้นในครั้งนั้น ทุกคนครับแกบอกว่าแกได้ของดีมาจากเกจิท่านหนึ่ง ซึ่งแกใช้มาจนถึงทุกวันนี้ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้แกเป็นเศรษฐีนะฮะ ธุรกิจของแกนั้นรัน มูลค่าเนี่ยเป็นพันล้าน ทุกคนครับเป็นรุ่นพี่ที่ผมเคารพนับถือแกให้ ของดีเป็นคาถา สั้นๆมาสำหรับคนทำการค้าการขายเลยนะทุกประเภทคุณจะขายตามตลาดนัดคุณก็ใช้ได้ นะตั้งใจให้ดีนะครับท่านไปเอาน้ำมาแก้วหนึ่งแบบนี้นะ นะครับคุณไปเอาดอกไม้ นะสำหรับประพรมน้ำมนต์นะฮะ ทำแก้วนี้ให้เป็นเหมือนน้ำมนต์ นะ คาถามีว่าโอมน้ำสามจอก ไม้หักทับร่อง ซื้อง่ายขายคล่อง แบกทองกลับบ้านครับพูดแบบนี้สามจบ จากนั้นเป่าไปที่น้ำแล้วให้เอา น้ำที่เป็นเหมือนพุทธมนต์เนี่ย สะบัดใส่สินค้าของท่านหรือหน้าร้านสถานที่อาคารของท่าน ลองไปทำกันดูเศรษฐีเขาทำ แล้วคุณจะลองดูไหม มูเป็นยังไงก็เหนือกว่าครับ